ကဲดอมุดอกดอพุดจาลีดอตีดอกดอพุดเวตอนไงเฮลแต่กลารกาล ยกหัก ยกเล็กขากว่ายกลวดยกลวดขาดบ้านว่านะตบลอยจะดวดบ้านละ แล้วญาติปัวเดเอาไว้ละตบลอยไงไม่ลอยบ้านบลูล่อลีดอกว่า อินัดปอนะยกเล็กทุกขาดวกดอก ขาทุกขาเนี่ยขาบ้าที่ที่เวเกลอยได้ดอกအခုနေတော့ယကလေทุกขาว่าที่ดอก ดอกบ้านบ้านนี่นะ เมบ้า เนี่ยเชื่อบ้าจอบเนี่ยบ้าบ้าช่วยกันโต๊ะเราได้ลีย เนาะ คนนี้เลยขาว่าจุบเนาะ เด้เพิ่นเลยกว่าดอกตะโกเด้อเนาะ เลยหาได้ยาเนาะ alright ดอกดอกไง ปลาลิตปลาลิตดอกเว้ย อาจจะสิบเด้อกิตอกได้เลย ไปแต่เดี๋ยวรอเลยรอเลย แต่กินเราไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียดีเนาะเสียดีเนาะ ขาดเรือไม่ขาดบ้าเสียเดียว เนี่ยขาดทั้งวันที่เนาะ เว้ยบ้าเลย เราติดไปแล้ว กูคลีให้ กูคลีทาเกะมั้ง อ่ะเกเราจะเดือดเอาไว้ กลัวขาดบ้าเดี๋ยวบ้านะแต่อยู่ที่ทั่วเดี๋ยวเนาะ ทั่วเดี๋ยวบ้าคนก็วัดละ มันก็เรื่องบ้าจะเดือดแล้วแต่ว่าจะเดือด เนาะ จะทุกเขาเดี๋ยวมาทุกเขาเดี๋ยวมา แต่กลัวคลีก็ยอมหากิจเนี่ยกลัวคลีขัดทาเกะเลย คนไม่ตมาทำไมอยู่ต่อเป๋ไปเป๋ แกเราจะดื้อ ไอ้ขับว่าคิดดีนะ แกเราจะดื้อไป แกเราจะดื้อตาพูด เนาะ พาด้วยใช่ไหม บ้าพอเออบ้าพงปะ กูเนี่ยชีวิตขับมาแล้วมึงไปเลย นี่มันพอเบเนี่ยว่าคุณหนูสุด แกเราดูเลยเราเว้ยเนาะ ไอ้มันติดขาว่าดูบ้าเลย แต่ดูสิล้อนะเราเว้ยนั่นมุบาที่รู้ เล็บเล็บว่า แต่บ้าอยากขาไปบ้าอยากว่าสิมุโลท่า กว่าเราจะดูเราจีเราขาเราจะดูเรา แต่เราสิโอ้เด้อมุบาที่เรา คืนไปเลย มุนนี่นะเว้ย มันสิจะรอแต่ไปกว่าตาเลย แต่เราสิกินไปเลยสิหล่อเลยเนี่ย สิตาบอกอะไรไม่เลย สิหล่อเลยรอดูเลย โทษด้วยอามานะโทษ ไม่ขาดก็ว่าได้เบนะขาดบัวโทษ เอามาแล้วขี้แล้วโทษ มาเลยตับปรือตุนเนี่ย ที่เนี่ยโทษขัดกลัวเลยนะดาวดาวเวท ไม่ก็มาอย่างไรวะไม่แหลกตัวลีดูเดียว ตานี้ตาเออดอตนี่เกลือเนาะ โทษขาดวิลีกว่าว่าบลาเนาะไม่เกรอเกรอเนาะ ลีพอเปจีเลโล จีวะอดปลุกยานะเว้ยอดปลุกยา อดปลุกยาละก็เว้ยจี ลีดูลีดูยาดมก็ละมาเลยจ้ะ ว่าละเตกูเลยจ้ะ ว่ามันตัวละกูยละสาชุว่า ขายเตอคลือ ชาลอลีวะ အပူပဲ ပူပဲဝါလာပဲ ဝါလာပဲဘထွီစီပဲတီလပါ ဒိုကလတဲ့ဆလာလေစီ တော့တော့ဝဲတဲ့ကွယ်ထောနော်အဲ့တော့လီတော့နော်နေဒူလိုက်ခါမလို့ထုတ်ကခါကလို့လဲတော့မတူနော်လက်စစ်ဒီဘောဒီဘောခါတပါကျမကလုကလဘာစစ်ဒီနော်အခုနေတင်ရကစစ်ဒီလီနာနော်မူပါလီပဲတခေနော်ကေလာနော်ဒါလို့တော့နော်ရဆုကေကွာတဲ့ဒီတော့မလကိဘနော် Alright, see you next video. Bye.